เพราะว่ามันหอมหอมเลยดำมึงว่าหอมบ่ เนื้อแม่มันยังโคตรหอมเลยมึงอยากบ่ ฮะ ถ้ามึงอยาก มึงต้องอมไว้ได้ไหมก็ว่าคาบกับนี่อมไว้นี่ เข้าใจบ่ คันไผลืดเนี่ยพอสิ ประกอบเมนหัวเด้อเอาบักดำก่อน คอยคอยคอย คอย คอย คอยอมไว้ซื้อคอยคอยอย่าดิ้นคอย คอย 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 คอยอายคนบัวคนอยู่หลายตอนกันหนึ่ง สอง สาม <laughs> ทำไมทำปากอย่างนั้นอร่อย เก่งมากมึงอยากมาเที่ยวอีกมันมาเที่ยวริมโขงนะครับวันนี้
บรรยากาศริมโขงนะคะผลผ้าทองดำทองแดง
บรรยากาศโคตรดีเลย วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่14 ค่ะ
วันที่ 14นะครับ พาทองดำทองแดงมาเที่ยวที่
อืม
ริมฝั่งสอง สวรรณเขตนะครับตรงนั้นน่าจะเป็นสวรรณเขตนะครับที่ถ่ายไปสวรรณเขต
สะพานไทยลาวจ้า
สะพานไทยลาวสวรรณเขตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นริมโขงนะครับ
อืม
พาทองดำทองแดงมาเที่ยวเอาหอมแก้ม เก่งมากเอาหอมแก้มเก่งมากพอแล้ว
<laughs>